สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน อันนี้ก็เป็นการทำกระเป๋าผักตบชวานะคะ เป็นการขึ้นก้นก่อน ก็คือเราก็เอาโฟมนะคะ โฟมนี่ก็คือเป็นแบบที่จะทำโครงกระเป๋า แล้วเราก็สานปกติต่อไปเรื่อยๆ วางเส้นวางอะไรให้นี่นะคะ ตามที่อาจารย์เขาสอนนะคะ ก็สานต่อไปเรื่อยๆ เหมือนขัดขึ้นขัดลงนะคะ นี่นะคะ ก็จัดเรียงให้อย่างสวยงามนะคะ เป็นก้นกระเป๋านะคะ